<coughs> มาก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนกับช่องผมเหมือนเดิม King Ghost Game อีกเช่นเคยทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เนี่ยจะมาทำการสอนแต่งเจ้าปืน Kilo อีกแล้วทุกคนแต่เป็นแบบในสายของ LMG ทุกคนซึ่งแบบปืนนี้มันบิวได้หลายสายมากเลยไม่ว่าจะเป็นสาย LMG SMG หรือว่า Assault Rifle ทุกคนก็ถ้าทุกคนอยากดูของแต่งของผมนะผมก็ไปดูกันในนั้นเราเอาของผมเลยว่าจะมีของแต่งอะไรกันบ้างทุกคนไปดูกันเลย ก็มาอยู่กันในหน้า loadout ของผมกันแล้วทุกคนแล้วมันจะเป็น MIP อันนี้นะคนที่ Light Barrel ที่เพิ่มของระยะ damage แล้วก็ความแม่นยำมันยิงแล้วก็แรงหนีแนวนอนทุกคนแล้วก็ไม่ติดพานท้ายนะคนแล้วก็ใส่เป็น OWC Laser Tactical แล้วใส่เป็น Berg December ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น magazine อันนี้ L ของ LMG 100อะไรเนี้ยทุกคนซึ่ง ถ้าผมถามว่าปืนนี้มันเหมาะสำหรับแบบแต่งเป็นสาย LMG ไหมในปัจจุบันเนี่ยผมก็มองว่ามันก็พอได้อยู่นะแต่มันก็เล็งช้าจัดเลยทุกคนเพราะว่ามันดูดีทุกคนมันลบเป็นหน้าของ120ระยะเวลายิงคือมันเล็งช้านะคน ก็ถามว่ามันแบบเดินเน้นดักได้ไหมพี่แต่งแบบเน้นดักก็พอได้อยู่นะก็อยู่ที่คนเล่นแต่ว่ามันจะเล่นปืนนี้ได้ไหมถ้าปืนนี้เนี่ยคนเล่นเป็นมันคือกากเลยทุกคนเพราะว่ามันยังแบบ มันยิงแบบที่มันแบบอะไรวะเนี่ยอยู่นะคนคือมันต้องแบบต้องเป็นคนเล่นเป็นในระดับนึงแบบมันจะเล่นโหดจริงๆนะคนก็ที่ผมจะเอาไปลงเน้นด้วยนะก็ถ้าคุณแบบจะดูเกมเพลงของผมทุกคนจะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจผมแล้วก็สามารถ donate มาทาง TrueMoney Wallet เพื่อเป็นการสนับสนุนผมได้เช่นเคยทุกคนแบบใครอยากเปิดไปเติมก็มาก่อนเลยนะคนก็ไปดูใน gameplay แล้วผมจะเล่นได้ไหมสำหรับเจ้าปืน Kilo 141ใน rank Legend ทุกคนไปดูกันเลย ก็เข้ามาอยู่กันใน gameplay ของผมกันแล้วผมก็ได้เป็นด่าน Cache โหมด Hardpoint ใน rank นะคนเฮ้ยฝั่งนู้นก็ฝั่งเรามีปืน Legend ด้วยไอ้มีปืน Mythic ด้วยวะเอ้าเดี๋ยวทำไมฝั่งเรามันเหลือแค่นี้วะ What the hell แต่ก็ได้หมดแหละทุกคนแบบผมโหดอะไรเงี้ยขิงไปทีโทษทีนะน้อง ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับผมก็ไม่ค่อย get ปืนนี้เท่าไหร่แหละผมยังแบบ คือผมยังแบบยังไม่รู้ว่าจุดเด่นอะไรของปืนนี้มันประมาณไหนอะคือยังผมยังงงๆกับปืนนี้อยู่อะถ้าผมเล่นไก่ขออภัยทุกคน อุ้ย ใช้25ว่ะ มันจะแบบสำหรับผมนะปืนนี้มันจะแบบมันจะมีแบบอะไรกระติกกระตักอยู่อะคือมันยังแบบยังไม่สุดอะไรขนาดนั้นอะ ไปไหนว่าอยู่ไหนเนี่ยมันเกิดไหนเนี่ยให้ตายเถอะ มันเกิดไหน สวยเพื่อน ไม่ได้คิวแล้วกูโอ้โหโฮเกอร์ให้ตายเถอะ โฮเกอร์อีกแล้วอ่ะ โผล่มา โผล่มา ไม่โผล่เลยอ่ะ โอ้โหไม่โดนเลยเหรอให้ตายบ้าบอ มา ผมมา ไม่โผล่ ผมมาดิ เออมาดิ มาดิครับน้องเรียบร้อยแตก คนนี้อีกแล้วไอ้ย่าตัวจริงมันอ่ะเจอบ่อยมากเลยคนเมื่อกี้ ให้ตายเถอะพระเจ้า ผมมา เรียกว่าดักหนองน้อง แตก มาดิ ไปไกลๆพี่ก็ได้หมดเลยครับน้อง นี่เราแป๊บ ปั๊บ อยู่ไหนวะเฮ้ย มันจะโหมันเห็นผมแล้วผมอยากได้ปืนไม่ติดจังเลยอะ คือบอกผมรอปืนนี้มันบัฟนะคนถ้ามันบัฟมันน่าจะโหดกว่านี้จริงๆคือว่าปืนนี้มันแบบมันจะมีอะไรแบบชะงงชะงักอะไรประมาณนี้อยู่คือมันยังแบบยังไม่ได้สุดอาจารย์ที่ผมบอกไปอะ ผมว่า โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยคาตานะซะด้วยปืนไม่มีใช้นะน้องทำไมใช้คาตานะไหลดุม โอ้อะไรวะ โอ้มาดิ มาดิ มาดิ ไม่โผล่ด้วยนะ เกิดหลัง โอ้โหฟินิกซ์ลูกเหลือใกล้ไปเดือดตายเลยอ่ะ บ้าบอ มันเกิดไหนอะเกิดหน้าเหรอ เกิดหน้าเลยเกิดหลังคนเริ่มงงแล้ว มาดิ คือถ้ามันดักเป็นอะคือมันก็โหดนะ ผมบอกเลยว่าปืนนี้มันอยู่ที่คนเล่นรัวๆเลยอะ จริงๆ เอาไปดิโอ้โหระเบิดไอ้โหปืนระเบิดอ้าวบนบ้านเพื่อนบนบ้าน บนบ้านบนบ้านบนบ้านไอ้น้อง ไม่น่ามีใครรู้อะมันอยู่บนบ้านมันต้องมีคนรู้แล้วเปล่าวะอุ้ย ไม่ติด นี่หรอแป๊บ พลังแห่งเมติกน้องโทษที พลังแห่งเมติกอะ รู้จักเปล่าไอ้หนุ่ม ทำไมเสียงมันอยู่ข้างท้ายเลยวะ โอ้โหเอ้ยเกือบได้อยู่โอ้โหมันเกิดหลังนี่หว่าก็ว่าทำไมเสียงในท้ายมันเยอะจังเลย เปิดมาคุณพก เฮ้ยเฮ้ยว่าวได้ไงวะเป็นไปไม่ได้ไอ้โกเป็นว่าว ว่าบอ เกินไหน โอ้โห คือปืนนี้มันเป็นตัวปืนที่แบบตัวกระตุกง่ายด้วยนะประเด็นไม่ใช่หรอก คือเรายิงอะไรนิดๆหน่อยอะคือมันตัวกระตุกแล้วอะ โอ้โหตายว่ะ โอ้โหโฮเกอร์ ต้องไปรอจุดใหม่แล้วจุดนี้เข้ายาก ยิงหมาก่อนเลยคนไม่สนด้วย โอ้โหมันรู้ว่ะ บ้าบอต้องไปดักจุดใหม่ด่วนๆเลย สไลด์กลับมาทำไมล่ะ ล่วง แตก ว่ามาอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้ผมน่าจะเล็งต่อว่ะ นึกว่ามันมานึกว่ามันหมดแล้วไงเอ้า แล้วเก็บปืนระเบิดมาทำไมอะผมอะ แล้วผมเก็บปืนระเบิดมาทำไมอะเมื่อกี้กดผิดอะ แล้วเมื่อกี้ยิงแบบปืนบอมไม่โดนมันเลยนะงงเลย ให้ตายเถอะ สวยเพื่อนเพื่อนมี airstrike ยิงหมดละเอ้ยใช้หมดละ ฆ่าหมดแล้วพูด มาดิ ซ้าย เอาไม่ใช่ซ้ายข้างล่างไอ้เหี้ยฟังเสียงผิด <laughs> บ้าบอ โอ้กงโฮเกอร์ไร ในใช้ปืนในใช้มันนั่นเกมนี้เกมยิงปืนในใช้มีดไอ้คาตานะพันมันก็ไม่ใช่ปะครับโอ้อะไรวะ นอนทำไมอ่ะนั่งทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำไมอ่ะ มาดิ มาดิ โอ้โหแม่งสวมเกราะเพชรเลย สไตล์ใครอ่ะ เฮ้ยฝั่งเรา ว่าผมจะปล่อยซ้อนอีกอันหนึ่งว่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ยหลบไม่ถึง ปุ๊บ อยู่ไหน โอ้โหเอ้ยตรงไหนเนี่ย โอ้ตรงนี้เลยเหรอแล้วไงอ่ะ ผมก็มีเหมือนกันครับน้องโทษที โทษทีพี่ก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆ แต่ไอ้โดนอยู่กำลังจะบอกเลยว่าไม่โดนใคร เรียบร้อยโดนยับยับอ่ะ โอ้ยโอ้วันนี้ทำไมอ่ะมันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะมองไม่เห็นอ่ะโทษที แม่งเอ้ยปืนนี้ผมมันจะแบบ มันอยู่ไหนวะทำไมกัดไม่โดนเลยวะ โอ้เกินหลังปะเนี่ย โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <coughs> โอ้ยลมเข้าคอขอโทษครับ ต้องไปรอจุดใหม่ซะมั่งจังหวะเนี้ย ต้องรอจุดใหม่ซะมั่ง อุ้ยธนู ไม่เป็นไรผมมีนี่อยู่โอเวอร์เลเซอร์ ให้ปล่อยมันปล่อยโอเค ผมมีอีกลูกนึง อ้าว อ๋อเพื่อนปล่อยอยู่สวยปล่อยให้โดนนี่นะปล่อยโดนถ้าไม่โดนนี่แบบมันจะเป็นอะไรแบบหนึ่งนะ ไม่โผล่ด้วย ไม่โผล่โอเคไม่มีก็แปลกแล้ว เสียงข้างหลังมาแต่ไกลเลยโอ้โห คือแบบคือขนาดด้านหลังมันยังเกิดหลังอีกเหรอ เก็บไว้จุดต่อไปดีกว่า แปลก ไม่โผล่ โผล่ไปดิ โผล่ไปดิ ว่าแม่ชนะก่อนตกใจหมดหรือว่าอะไร ว้าวก็ชนะไปทุกคนสำหรับคะแนน150 ต่อ 135ทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคนสำหรับคลิปนี้ถือเป็นปืนที่แบบนะต้องคนเล่นเป็นจริงมันถึงจะโหดสุดๆเลยนะคนก็ถ้าคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะทำปืนนี้แหละจะเป็นแบบแต่งเป็นใส่assault rifle นะคนก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแหละขอร้องให้ทุกคนช่วยกด sub หน่อยนะแบบเพิ่มมุ่งสู่200 sub อะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะเจอคลิปต่อไปผมจะทำอะไรทุกคนไปละเจอกัน